สวัสดีครับ ผมต้นนะครับ จากช่อง allMixedUp Room นี่แม่บ้านมาด้วยวันนี้ ก็วันนี้ เดี๋ยว เราจะพาเจ้ากุนเชียง เจ้า dax ของเราไปเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกที่ cubhouse ที่เอกมัยครับ ก็เดี๋ยวจะมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้าง เดี๋ยวไปดูกัน ได้ไหม โอเค ไป เราจะมุ่งหน้าไปที่ cubhouse เอกมัยกันครับ เราจะไปเช็คระยะ พัน กิโลแม่ เอ้ย พัน กิโลแรก ของ Honda dax ของเราไป โอ้ มาเช็คระยะครับพี่ มาเช็คระยะ
ระยะเดี๋ยวจอดตรงนี้
ตรงนี้นะครับ โอเค
ติดต่อข้างในเลย
ครับพี่ อ่ะ นี่ครับ พาเข้ามาดูบรรยากาศภายใน cubhouse เอกมัยนะครับ ว่าตอนนี้มีอัปเดตรถอะไรบ้าง ก็ก็จะมีมังกี้อยู่สองคัน ตรงนี้ก็จะเป็นตัว Bobby Banana ที่มีชุดแต่งของ G-Craft มีท่อ G-Craft สวยมากๆ แล้วก็นี่ครับ ไฮไลท์ของเราวันนี้ก็คือ Monkey Limited Edition Astro Boy เจ้าหนูอะตอมนั่นเอง คันนี้ก็ขายแล้ว คันที่สามสิบเจ็ดนะครับ นี่ขายแล้ว นี่มาดู นี่จะเป็นฝาครอบกึ่งกึ่งใสนะครับ สวยดีนี่ พร้อมกับหมวกของตัว Astro Boy นี่ก็จะเป็นตัว C สี่ร้อยยี่สิบห้า ก็ยังมีโชว์ให้ดูอยู่ บรรยากาศในร้านตอนนี้ก็จะมีคาเฟ่ของเกฮาวอยู่ครับ แล้วมีรถโชว์อยู่ นี่ครับ ดูของแต่งกัน อืม ของแต่ง dax ก็เข้ามาแล้ว แล้วก็นี่จะเป็น dax แล้วก็นี่ครับจะเป็นศูนย์ service ซึ่งเราสามารถมานั่งดูรถตัวเอง service อยู่ได้นะครับ นี่รถผมก็คันก็ในไม่ใช่คันนี้นะ คันนี้เขาสวยกว่าเยอะ <laughs> ของเรานั่นเดิมๆอยู่ตรงนั้นเลยครับ บรรยากาศภายในร้าน เดี๋ยวมาดูกันว่าค่าใช้จ่ายจะไปจบที่เท่าไหร่ นี่ครับ รอบนี้ที่หายไปก็คือตัว ซี ที หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ที่น่าจะเป็นโมเดลตอนนี้ที่ออกใหม่ นี่ครับ หายไป อยู่อยู่รุ่นเดียว นอกนั้นก็มีครบ C ก็มี มังกี้ อ่ะ นี่ครับ เรียบร้อย ตอนนี้เรามาเช็คระยะ หนึ่งพัน กิโลเมตรแรกเรียบร้อยแล้ว นี่ชวบมีของเป็นน้ำมันเครื่องกับที่น้ำยาทำความสะอาดนะ ที่เรามาทำเรียบร้อย แล้วก็ที่สำคัญวันนี้เรามาก็คือเรามารับป้ายทะเบียนด้วย และป้ายทะเบียนของเราเลขที่ออกก็คือ เลขทะเบียนของเราเลขที่ออกก็คือ นี่ครับ ทีเลเว่นมาอีกแล้ว ตามชื่อวงดนตรีที่เราชอบ
ใช่ครับ ตัวเงินซองก็จะไปหักกับค่ารถ
อ่ะครับ ก็ตอนนี้กลับมาเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวผมมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ว่าที่เราไปเช็คระยะพันกิโลเนี่ยที่ศูนย์ cubhouse เนี่ยมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วมีอะไรให้อะไรเรากลับมาบ้าง ก็ตอนนี้ที่รถก็จะเห็นว่าถุงตัวเนี้ยเราไปเช็คระยะเนี่ยเขาก็จะมาแขวนไว้ให้เรา ซึ่งมันก็คือตัวน้ำมันเครื่องที่มันยังเหลืออยู่นี่มันเครื่อง Honda ตัวนี้ สิบ ดับเบิลยู สามสิบ ตัวนี้นะครับ เป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ แล้วก็จะมีตัวนี่เป็นสเปรย์ทำความสะอาด brake part cleaner ต่างๆ ตัวนี้ที่เหลืออยู่กลับมาให้นะครับ โดยที่ค่าใช้จ่ายของพันกิโลแรกเนี่ยก็จะอยู่ที่ แปดร้อยกว่าบาท จริงๆแล้วมันไม่ถึงหรอกประมาณเจ็ดร้อยพอดีผมรอบนี้ผมมีไปรับทะเบียนด้วยก็เลยซื้อทะเบียนของ เอช ทู ซี มา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท น้ำมันเครื่องนี่อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า บาทนะครับ ของตัวน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ แล้วก็มีแหวนรอง แปด บาท ชุดทำความสะอาดสเปรย์ตัวเมื่อกี้เนี่ย สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ก็คำถามคือรถของ cubhouse เนี่ย ถ้าเราซื้อมาแล้วเนี่ย พันกิโลแรกเนี่ย ต้องเข้าไปเช็คระยะที่ศูนย์ cubhouse หรือเปล่า ก็ต้องบอกว่าควรจะนะครับ หรือถ้าไม่ไม่อย่างนั้นเราไม่อยากให้ประกันขาดเราใช้รถเดิมๆนะ ซึ่งรถผมก็เดิมๆเนี่ย ถ้าไม่อยากให้ประกันขาดก็คือเราต้องเข้าเช็คระยะตามคู่มือของเขาเหมือนรถยนต์เลยนะครับ โดยที่จริงๆแล้วสามารถที่จะเข้าไป เช็คระยะที่ Honda Wing Center บางสาขาต้องบอกว่าบางสาขานะครับ เพราะว่าบางที่เคยโทรไปถามแล้วเขาไม่รับ หรือว่าบางที่ไม่รู้จักด้วย บางที่ก็รับ ซึ่งเขาอาจจะเบิกตัวเนี่ยน้ำมันเครื่องตัวนี้ของ cubhouse มา หรือบางที่ก็อาจจะรับประกันให้เราแต่ว่าน้ำมันเครื่องอาจจะเป็นอีกเกรดหนึ่ง อันนี้ต้องเช็คดีๆ ส่วนในเรื่องของที่เข้า cubhouse ก็เนื่องจากว่าเขาจะได้ตรวจสอบในเรื่องของอ่าเรื่องโซ่เรื่องอะไรตั้งโซ่ให้เรา แล้วก็ไปลองเอ่อเขาก็จะเช็คในเรื่องของน็อตต่างๆอะไรพวกนี้นะครับ ก็ก็จะละเอียดกว่า ก็ถ้ายังไงใช้ รถเดิมๆไม่อยากให้ประกันเครื่องยนต์ตัวรถขาดก็ ควรจะต้องเข้านะครับ ในส่วนของเอ่อ รอบนี้ก็จะเป็นรอบพันกิโล หลังจากนี้จะเป็นรอบ หกพัน หกพัน เนี่ยถ้าวิ่งน้อยใช้น้อยซึ่งผมน่าจะไม่ถึงแน่ ก็ไม่งั้นก็คือประมาณ หก เดือนก็ค่อยเข้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนของเอ่อการเช็คระยะครั้งนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ เอ่อ ท่านที่กำลังสนใจรถรุ่นนี้อยู่นะครับ ก็ยังไงวันนี้ขอลาไปเท่านี้ก่อน ขอบคุณมากครับ